ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะหลบลมร้อนพามาเข้าสวนค่ะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองอุบลราชธานีมาเลยนะคะวันนี้พามาที่สวนมะยงชิดลุงแว่นนะคะในสวนนี้นะคะจะมีอะไรให้เราได้เที่ยวชมเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะตามมาเลยค่ะ อู้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อู้ยมะยงชิดลูกใหญ่มาก
ครับ
สวยมากเลยค่ะนี่ก็คือเฮียชาญชัยนะคะหรือว่าลุงแว่น
ครับผม
นะคะเจ้าของสวนหรือเปล่า <laughs> เป็นผู้ดูแล
ครับ เป็นผู้ดูแลสวนครับถ้าสวนนี้เป็นผู้ดูแลครับ
ไปไปมามายังไงเนี่ยมามีสวนมะยงชิดแอบซ่อนอยู่ใน
ครับ ครับ
สว่างวีระวงศ์ได้ยังไงคะ
ครับ คือผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้ครับ คือสวนมะยงชิดนี้จริงๆเริ่มต้นเดิมทีในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเดอะมูนรีสอร์ท
อือฮึ
ของท่านรองนายกรัฐมนตรีอดีตรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
สุทัศน์เงินหมื่นนะฮะท่านก็มาท่านมาทำพัฒนาเป็นรีสอร์ทท่าน
ค่ะ
แล้วก็เอามะยงชิด มีมะม่วง มีไผ่ญี่ปุ่น มีสาระอินโด มีมะพร้าวลงไว้ก่อน เมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่มะยงชิดนี้ทั้งหมดที่ลงไว้ท่านลงไว้ประมาณ300 กว่าต้น
ค่ะ
แต่มันเหลือรอดมา200 ต้น มะยงชิดหลังจากที่ท่านปลูกมานี้5 ปีเริ่มได้ผล เท่ากับว่าผลผลิตมะยงชิดชุดนี้ออกมาแล้ว5 ครั้ง
ค่ะ
5 ครั้งที่ผ่านมานี้มีฝากผู้ใหญ่ในจังหวัดในนั้นนี้นิดหน่อย นอกนั้นเราขายเข้านครนายกหมด คนอุบล
อืม
ยังไม่รู้ว่ามันมีสวนอยู่ตรงนี้
ค่ะ
สวนนี้ก็เลยพอเราเห็นอย่างนั้นเพื่อเราก็ว่าเราน่าจะมาทำสวนนี้ให้คนอุบลได้ทาน
ค่ะ
เราก็เลยมาขออนุญาตท่านว่าเราจะบริหารให้แทนไม่ต้องส่งนครนายกละเราก็เลยได้มาทำตรงนี้ แล้วก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วมาเก็บมะยงชิดด้วยตัวเองในราคาที่ไม่แพงครับ
อืมค่ะ
ปกติราคาที่สวนเรานี้เราตั้งราคาไว้150 บาท แต่ถ้ามาเก็บเอง เราขาย120แต่ถ้าเกิดไซส์จัมโบ้ไซส์นี้ ไซส์จัมโบ้นะฮะ
ค่ะ
ไซส์จัมโบ้ที่สวนเราถ้าเราคัดสวน
เท่าแบบ เกือบเท่าไข่ไก่อะ
ไข่ไก่ครับครับ
<laughs> เต็มไม้เต็มมือมากค่ะ
ครับ ไซส์จัมโบ้นี้ปกติถ้าให้เราคัดเราขาย250 แต่ทุกคนที่มาออกกำลังกายที่นี่มายืดเส้นยืดสายที่นี่เราให้120เท่ากันสามารถเลือก้เก็บได้เลยลูกใหญ่ลูกเล็กเอาตามใจ
อืม โอ ค่ะ
และอยากชิมแล้วก็สวนของเรานี้ก็จะเป็นสวนอินทรีย์นโยบายของเราคือทำอินทรีย์นะฮะหนึ่งเราไม่มียาฆ่าหญ้าสังเกตหญ้าของเรานี้จะเขียวสวย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะฮะเพราะเราไม่ปล่อยหญ้าขึ้นรกแล้วเราไม่ใส่ยาฆ่าหญ้า เราทำเกษตรประณีตตัวที่สองเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลง
ค่ะ
เราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเมื่อไม่ฉีดยาฆ่าแมลงก็จะได้ เก็บกินอย่างสบายใจ เก็บกินอย่างสบายใจนะฮะสามารถกินในสวนได้เพียงแต่ว่าจะมีฝุ่นเราก็จะให้น้ำไปขวดหนึ่งสำหรับคนเข้ามาใหม่ก็ให้ล้างก่อนค่อยทานแค่นั้นเองครับผมครับ
อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างตอนนี้เราเน้นขายผลสด ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ต่อไปมะยงชิดเนี่ยมันสามารถแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ
เรากำลังคิดจะเอาเราจะปรึกษามหาลัยอุบลศูนย์อุทยานวิทยาศาสตร์ว่าเราจะเอามันไป ฟิตได้หรือไปทำอะไรให้มันได้ผลิตภัณฑ์เพื่อจะทำแพคเกจจิ้งดีๆให้เป็นหนึ่งในสวนของคนอุบลส่งขายในส่วนกลาง
อืม โอ
กำลังวาง้แผนอยู่ครับ
<laughs> ค่ะ ในฐานะที่เฮียนะคะมาอยู่ที่อุบลเนาะแล้วบอกว่าคือคนอุบลเองยังไม่รู้เลยอะว่าเราเองเนี่ยสามารถที่จะปลูกผลไม้ได้เยอะขนาดนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ทำยังไงเนี่ยคนอุบล
จริ
ถึงจะรู้
งแล้วนะฮะเราตามที่ผมศึกษามานะ
อืม
เราถูกปั่นหัวมาตลอดว่าอีสานแห้งแล้ง
อืม
เราถูกใส่มาตลอดทำให้คนอุบล คนเรารู้สึกว่ามันทำอะไรก็ทำยากไปหมดเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเกษตรจริงๆอีสานเราไม่แล้งหรอกเพียงแต่ว่าเราไม่ไปเอามันขึ้นมาใช้เฉยโดยเฉพาะน้ำใต้ดินเรามีเยอะมากครับอย่างแถวน้ำยืนแถวต่างๆเขาปลูกได้หมดเพราะทุกคนสามารถเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ได้
อืม ค่ะ
น้ำบาดาลต่างๆมีประโยชน์แต่ตัวนี้โชคดีที่อยู่ใกล้มูลฮะ
อืม
แล้วก็มันก็จะมีน้ำที่ง่ายกว่าอันนี้ก็โชคดีของที่แปลงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะอยากจะให้ลุงแว่นนะคะได้เชิญชวนท่านผู้ชมค่ะนะคะได้มาท่องเที่ยวเพราะว่าสวนนี้อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองอุบลเลย
ครับ ครับ ไม่ไกลเมืองครับ ครับ
นะคะ
ครับที่สวนมะยงชิดแปลงนี้นะฮะห่างจากเมืองประมาณ10 กิโลถามว่าไกลไหมมันไม่ไกลอยากให้ ทุกคนนะฮะทุกคนที่ อึดอัดกับโควิดอยู่หงุดหงิดกับโควิดอยู่แต่ในบ้านเรามาอยู่ในอากาศที่มันโล่งโปร่งสบายแล้วมาออกกำลังกายมายืดเส้นเก็บมะยงชิดเองนะฮะพาลูกหลานพาคนมีอายุผู้สูงอายุมาเดินพักผ่อนนะฮะมาเดินพักผ่อนผมว่าแปลงนี้ดีแล้วอากาศร่มรื่นข้อสำคัญคือภูมิทัศน์ของต้นไม้รอบสวนนะฮะเราจะเป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งหมดที่ไม่ได้ล้อมมาเป็นการปลูกโดยธรรมชาติและต้นไม้เราสวยทุกต้น
อืม ค่ะ
สามารถเข้ามาดูเข้ามาเก็บเกี่ยวเข้ามาดูได้นะฮะไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่มาชิมสวนเราเราก็มีความสุขแล้วแต่ถ้าอยากซื้อกลับก็เราก็มีราคาพิเศษที่120 บาทสามารถเข้ามาได้ทุกเมื่อเราจะเปิดยาวถึงประมาณน่าจะถึงเมษาหรืออาจจะถึงสงกรานต์ได้จนกว่าผลมะยงชิดเราจะหมดครับผมครับ
อืม ค่ะ
ครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
อย่าลืมแวะมากันนะคะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณ